ป่านนี้พ่อยังไม่กลับ
สวัสดีครับมิตรรักนักขลุ่ย วันนี้ก็นั่งอยู่กับขลุ่ยนะครับ กับ ยอดออเดอร์ที่สั่ง ไม่มากนะครับ ช่วงเดือนนี้ก็ค่อยๆทยอย อาจจะอยู่ที่เศรษฐกิจด้วยช่วงนี้นะครับโควิด แต่ก็มีเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมิตรรักนักขลุ่ย โดยเฉพาะ ท่านที่เกษียณอายุราชการหรือ เป็นคนที่ อยู่กับบ้านนะครับ เป็นนักเรียน หรือจะเป็น คนทำงาน เป่าไว้แก้เหงานะครับ เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังสักหนึ่งเพลงนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่ ทำประกอบภาพยนตร์สั้นเรื่อง บ้านเราครับ บ้านเรา พูดถึงภาพยนตร์พูดถึง ครอบครัวที่ พ่อ ต้องไปทำงานต่างประเทศ ลูกเกิดความอบอุ่น ขาดความอบอุ่นนะครับ แล้วก็ลูกก็เฝ้ารอว่าพ่อจะกลับมาตอนไหน สิ่งที่ลูก ถามก็คือ เราจะมีเงินมากมายไปทำไม ถ้าเกิด ไม่มีพ่อ แล้วก็ไม่อยู่พร้อมครอบครัวนะครับ อันนั้นเป็นสะท้อนปัญหาสังคม ซึ่งเพลงนี้ทำประกอบหนังแล้วก็ออกรายการสองกำลังสื่อของไทย PBS ประมาณ ปีช่วงปี 2557 เวอร์ชันนั้นลูกศิษย์ผมนะครับ เล่นเปียโนนะครับ นายพานุพงษ์เทียนคณิติกูล หรือว่าน้องแนทนะครับ ตอนนี้ก็ จบการศึกษาไปหลายปีแล้ว ตอนนี้ก็ เป็นตำรวจนะครับ ซึ่งเพลงที่ ครูเพลินรำลึกถึงอีกเพลงหนึ่งนะครับ ที่ อยากจะนำเสนอ ผลงานเก่าๆนะครับ ช่วงนี้ก็จะพยายาม เอางานเพลงเก่าๆที่ เคยทำไว้อาจจะไม่ยิ่งใหญ่อะไรนะครับ แต่ก็ เป็นที่สิ่งที่ครูเพลินประทับใจนะครับ ย้อนหลังอาจไปย้อนไป 5 ปี 6 ปี 10 ปี หรือ 20 ปี หรือย้อนหนักไปอีกก็ประมาณ 30 ปี <laughs> นะครับ ที่ทำไว้ตอนสมัยเป็นนักเรียนก็มีนะครับ
กี่วัน กี่เดือน กี่ปี ที่พ่อจากบ้านหลังนี้ ไปทำงานแสนไกล หนูยังคงเฝ้ารอ รอพ่อกลับมา คอยนับวันเวลา พ่อกลับมา บ้านเรา เงียบเหงา เกินกว่าคำบรรยาย หลายปีที่พ่อจากไป ต่างแดน แม่แอบนั่งร้องไห้ หลบสายตาใครใคร พ่อจะรู้ไหม บ้านเรา ยังคง รอคอย รอพ่อคืนกลับมา พ่อจ๋า ตุ๊กตาที่ลูกกอดนอน ผ่านเดือนไปตั้งหลายปี ป่านนี้พ่อยังไม่กลับ ลูกรอและคอยเฝ้านับ พ่อกลับ บ้านเรา บ้านและรถ มันอาจสำคัญกับเรา เงินทอง อาจสำคัญที่สุด แต่สิ่งที่หนูต้องการ ไม่ใช่สิ่งของเหล่านั้น และสิ่งที่มันสำคัญ คือเราอยู่พร้อมครอบครัว รอพ่อคืนกลับมา พ่อจ๋า ตุ๊กตาที่ลูกกอดนอน ผ่านเดือนไปตั้งหลายปี ป่านนี้พ่อยังไม่กลับ ลูกรอและคอยเฝ้านับ พ่อกลับ บ้านเรา บ้านและรถ มันอาจสำคัญกับเรา เงินทอง อาจสำคัญที่สุด แต่สิ่งที่หนูต้องการ ไม่ใช่สิ่งของเหล่านั้น และสิ่งที่มันสำคัญ คือเราอยู่พร้อมครอบครัว
คือช่วงนี้เหมือนกับว่าอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะครับ ในช่วงโควิด มีปัญหาเรื่องนี้ก็ทำให้ต้อง กลับมาทบทวนตัวเอง แล้วก็นึกถึงความหลังบ้าง แล้วก็มีคนสั่งขลุ่ยบ้างนะครับ ตามอัตภาพนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ เป็นคนที่เกษียณอายุราชการนะครับ ที่สั่งครูเพลินไป แล้วก็เด็กๆนักเรียนก็มีนะครับ ก็ตามสภาพเศรษฐกิจนะครับ ไม่มากไม่น้อย แล้วก็พอให้ ได้มีรายได้ในช่วงนี้บ้างนะครับ ฝากติดตามผลงานนะครับ ครูเพลินนะครับ แล้วก็ขลุ่ยครูเพลิน เพจครูเพลิน แล้วก็กลุ่มเรียนตีเพลิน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 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ